ผมจะแสดงให้ดูนะครับ ถึงการขับขี่รถตามเลนปกติว่ามันควรจะเป็นยังไงนะครับ จากที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เส้นสีเขียวตรงนี้เนี่ยที่ผมวาดไว้ให้เนี่ย มันคือเส้นสีเขียวที่บ่งบอกถึงการขับรถที่เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่การขับรถของพีชที่อยู่ในข่าวนะครับ คุณลองดูนะครับว่าเขาขับมายังไง
ด่านเก็บเงินที่ตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
ครับ
อันนี้คือตอน แปดโมงยี่สิบนาทีวันที่ สิบหก เมษายนนะ
ครับ
ปั๊บ เพื่อนๆเห็นอะไรในภาพนี้บ้างครับ เพื่อนๆเห็นเส้นสีเขียวที่ผมตีไว้ให้ในตอนแรกใช่ไหมครับ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นเส้นสีแดงไหมฮะ มันเป็นเส้นสีแดงที่ผมเอา pointer นะครับวิ่งตามรถพีชแบบเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลางลำไม่บิดไม่เพี้ยนเลยสักนิดนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเส้นสีแดงเนี่ยมันฉลับออกไปทางขวา ถ้าเพื่อนๆดูตรงทางพื้นของถนนดีๆ จะเห็นว่ามีเส้นสีขาวด้วย ซึ่งเส้นสีแดงล้ำเข้าไปในเส้นสีขาวนั่นหมายความว่าก่อนที่พีชจะวิ่งมาถึงจุดที่ปะทะกับ barrier จนรถตัวเองเสียหายนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็มี ความประมาทในการขับรถอยู่แล้ว เหมือนเขาไม่ทันได้มองทางด้วยซ้ำนะครับทำให้รถตัวเองเนี่ยวิ่งที่วิ่งตรงออกมาเนี่ยไม่ทันได้เลี้ยว ตามเส้นทาง แต่ว่าดันตรงออกไปจนเกือบจะออกนอกเส้นทางแล้วไปชน barrier ด้านขวาอยู่แล้ว หลังจากที่ตกใจนะครับหักรถกลับมาเข้าเลนเสร็จปุ๊บ ก็ไม่แปลกใจนะครับที่จะยังไปชนกับ barrier อีกครั้งหนึ่งโดยที่มีสาเหตุจากการที่โอเครถคันหน้ากำลังจะเข้าเลนตัวเองมา ตัวเองก็เลยตกใจหักขวาเพื่อจะหลบ ทั้งที่ รถกระบะนะครับอยู่ข้างหน้าเห็นแต่ไกลพูดจริงๆนะครับว่าตรงนั้นมันค่อนข้างไกลแล้วนะครับสำหรับการขับขี่รถโดยทั่วไปนะครับความเร็วปกติ เราเห็นรถนะครับที่วิ่งเข้าเลนตัวเองมาครึ่งนึงเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วนะครับว่าคุณไม่สามารถที่จะมุดไปได้เพราะด้านขวามันก็บีบเข้า นะครับรถลุงเนี่ยแกไม่ได้เลี้ยวเลยนะครับเขาตรงอย่างเดียวแม้ว่ามันจะคาบเส้น ที่เป็นเส้นประอยู่ตรงกลางถนนแต่เขาไม่ได้เลี้ยวไม่ได้หักพวงมาลัยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพีซที่อยู่ด้านหลังเนี่ย จะต้องรู้นะครับว่ารถคันนี้กำลังจะเข้ามาและต้องชะลอความเร็วเพื่อความปลอดภัยแต่สิ่งที่พีซทำนะครับไม่ใช่การชะลอความเร็วนะครับ คือเขาเหยียบคันเร่งมาเรื่อยๆ ลักษณะคือ ไม่เห็น นะครับว่าข้างหน้ามีรถกำลังจะเข้ามาด้านขวา ตัวเองก็เลย ไม่ได้เบรกนะครับรู้ตัวอีกทีนึงก็เอ้าเฮ้ยจะชนแล้วนะครับแล้วก็เลยหักขวาหลบ ลักษณะเป็นแบบนี้นี่คือนะครับจุดที่เกิดอุบัติเหตุมีลักษณะความประมาทคล้ายๆกับก่อนที่จะ ออกมาชนด้วยซ้ำตรงเส้นสีแดงที่ออกไปด้านขวาของไหลทางนั่นคือจุดที่ผมบอกเลยว่านั่นคือการแสดงความประมาทครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการจะชนอีกทีครั้งที่สองเนี่ยหมายความว่าถ้าเขาไม่ได้จดจ่ออยู่กับการขับรถนะครับ เขาก็อาจจะมีสติที่มีการสั่งการช้ากว่าปกติหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าทำไมการขับรถของคนคนหนึ่งถึงแสดงอาการที่มีความผิดปกติในการขับรถออกมาได้บ่อยขนาดนี้จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุ สิ่งนี้นะครับเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมจะนำมาอ้างอิงเพื่อที่จะบอกว่าก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาก่อนหน้านั้นนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วนะครับเพราะความประมาทของผู้ขับขี่เองแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าความประมาทของเขามันไม่ได้เริ่มต้นแค่ตรงนี้นะครับแต่มันเริ่มต้นที่ก่อนหน้านี้อีก
โอ้ย ไอ้หอย
โอ้โหลงลงข้างทางไอ้สัตว์
โอ้ย แม่เอ้ย น่ากลัวมากนะน่ะ มึงจะรีบไปไหนก่อน
จากคลิปนี้นะครับแสดงให้เห็นนะครับว่าผู้ขับขี่เองนะครับไม่ได้มีความสนใจทางด้านความปลอดภัยเลยแม้แต่น้อยนะครับไม่ได้สนนะครับว่าใครจะอยู่ตรงไหนไม่ได้สนนะครับว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงรู้แค่ว่าถ้ารถเขาวิ่งไปได้เขาก็จะวิ่งไปเพราะฉะนั้นนะครับในการที่มีความคิดที่คิดว่าตัวเองจะวิ่งไปที่ไหนก็ได้นะครับโดยไม่ได้แคร์ชาวบ้านเขาเนี่ยมันเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยเป็นอย่างมาก เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจุดแรกนะครับที่เปิดมาแล้วมีปัญหาคืออะไร ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ตรงจุดที่กล้องหน้ารถสามารถถ่ายเอาไว้ได้นะครับตรงจุดที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับวิ่งออกโค้งมาและเกือบจะชนราวกั้นนะครับเราลองไปดูนะครับว่าสภาพถนนตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงบริเวณนี้แบบชัดๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้นะครับว่าเส้นทึบนะครับลากยาวมาตั้งแต่โค้งนะครับจนออกโค้งมา ถึงตรงนี้นะครับสำหรับรถที่จะออกโค้งมาแล้วเปลี่ยนเข้าเลนซ้ายด้านนี้มันก็ ถ้าตามกฎจราจรมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับแต่ก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็สามารถจำเป็นจะต้องทำได้นะครับแต่ต้องทำด้วยความระมัดระวังเส้นทึบเนี่ยแน่นอนนะครับมันแปลว่าห้ามเหยียบห้ามแซงถ้าตำรวจอยู่นี่คือจับได้แน่นอนนะครับแต่กรณีสำหรับการใช้รถใช้ถนนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนเลนนะครับจากตรงเนี้ยนะครับ มาถึงตรงหัวโค้งเนี้ยได้มันไม่ใช่ปัญหานะครับเพียงแต่ว่าคุณจะต้องใช้ความระมัดระวังคุณจะต้องคอยสังเกตรถรอบข้างอย่างสม่ำเสมอนะครับว่ามีรถไหมมีรถที่วิ่งเร็วเกินไปหรือเปล่าถ้ามีก็รอแป๊บนึงชะลอให้นิดนึงนะครับแล้วคุณค่อยเบี่ยงเลนออกไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องทำตามกติการะเบียบเป๊ะๆของถนนเนี่ย มันทำไม่ได้นะครับตรงจุดนี้มันไม่ให้เลี้ยวเลยนะครับเพราะอะไรนะครับคุณลองไปดูข้างหน้านะครับเส้นนะครับตรงจุดนี้นะครับเส้นทึบกว่าจะหมดนะครับมันคือเส้นที่ ส่งให้เราวิ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับไม่สามารถเบี่ยงมาได้เลยนะครับเพราะว่าเส้นตรงพื้นนะครับที่คุณเห็นตรงนี้นะครับระหว่างเส้นตรงนี้นะครับรอย ปะจนมาถึงทึบตรงนี้กับตรงนี้นะครับ มัน แทบจะ ไม่มีช่องให้รถคุณวิ่งเลย นะครับเห็นไหมครับอันนี้มันก็เป็นปัญหาทั้งเรื่องของการตีเส้นกฎจราจรซึ่งจริงๆแล้วมันมีความผิดนะครับสำหรับรถที่จะวิ่งมาอย่างคันนี้นะครับ แม้ว่าจะวิ่งมาที่เลนตรงกลางนะครับ แต่ว่าเหยียบเส้นทึบจริงๆก็ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันต้องเผื่อรถสำหรับเลนตรงกลางที่วิ่งมาเร็วๆจากทางปกติด้วยนะครับ เขาถึงตีบังคับให้คุณจะต้องอยู่เลนในสุดเท่านั้นนะครับ อ่ะ เราลองเลื่อนไปอีกนะครับ ปึ๊บ แล้วหันกลับมาดูรถคันเมื่อกี้นะครับ รถเขาจะไปไหน อ่ะ เห็นไหม รถเขาจะวิ่งแค่ตรงกลางเท่านั้นเอง แต่เขาก็ยังต้องเหยียบเส้นแดงนะครับ คือในจุดนี้ผมไม่ได้ว่านะครับว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู จะขับรถ อ่า ทับเส้นหรือล้ำเส้นปาดเส้นเข้ามา แต่ปัญหามันคือ
โอ้ย ไอ้หอย
โอ้โหลงลงข้างทางไอ้สัตว์
โอ้ย แม่เอ้ย น่ากลัวมากนะน่ะ คุณจะรีบไปไหนก่อน
ยิ่งไปกว่านั้น คุณเป็นผู้สมัครสทแล้วก็ยังมีภาพลักษณ์ของพรรครัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยค้ำคอไว้อีก คุณยิ่งจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของประชาชน ไม่ใช่มีนิสัยในการขับรถอย่างสถุนแบบนี้ มีอิทธิพล มีการศึกษา มีหน้ามีตาในสังคม และมีเงิน ช่วยรับผิดชอบต่อสังคมให้ดีเท่ากับสิ่งที่ตัวเองมีหน่อย ระดับคนมีตังขับ บี เอ็ม ป้ายแดง มันจะไม่มีปัญญาซื้อประกันรถเลยหรือไง คุณก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้สักหน่อย เรื่องรอยแมวข่วนที่ไปขูดแค่นั้นให้ประกันจัดการให้ก็ได้ ทำไมต้องไปทำร้ายเขาปางตายขนาดนี้ ไม่รู้หรือไงครับว่ารถที่วิ่งด้วยความเร็ว หากไปชน กระแทก ทำให้เสียการควบคุม มันสามารถทำให้ตายได้เลยนะ พฤติกรรมเหล่านี้นะครับ ก็ถูกระบุอยู่ในความผิดของประมวลกฎหมายด้วยนะครับ จงใจขับรถเบียดคู่กรณีให้ลงข้างทาง อาจจะโดนข้อหาพยายามฆ่า แต่เมื่อเราเข้าไปดูนะครับ ในลิงก์นะครับ มีเนื้อหารายละเอียดอยู่ภายใน ก็จะมีเขียนบอกนะครับ กรณีที่คนขับรถจงใจปาดท้ายรถคนอื่น ในขณะที่ใช้ความเร็ว ย่อมเป็นความผิดข้อหาทำให้เสียทรัพย์ และพยายามฆ่า ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามห้าแปด สองแปดแปด ประกอบมาตรา แปดสิบ น่าเสียดายนะครับ ที่ตัวอักษรไม่ตีความเป๊ะๆว่าเป็นการปาดหน้ารถ บอกว่าปาดท้ายรถ แต่ที่จริงแล้วมันก็คือการตบรถลงข้างทางนั่นแหละครับ แต่ในที่สุดแล้วบารมีอันสูงส่งก็ทำให้ข้อหาไม่เหมาะสมกับสภาพการที่เกิดขึ้น ถ้าอยากจะทำเพื่อสังคม แค่เป็นคนดีให้ได้ แค่นี้ก็ช่วยสังคมแล้ว ขอบคุณครับ